สวัสดีคุณผู้ชมนะคะ พบกับLUBONEYอีกเช่นเคยกับ Rags to Riches เรามาเริ่มต้นซีซั่นสองนะคะ ด้วยคุณโทนี่โอเดลนะคะ ผู้ชายคนนี้ ไหนไปดูดูหน้าเขาใกล้ๆสิ ทำหน้าให้มันหล่อๆหน่อยพี่ แล้วเดี๋ยวมาดูอุปนิสัยเขานะคะ เป้าหมายของเขาคือเนี่ย คือมีความเป็นที่นิยมนะคะ แล้วก็เออเป็นเพื่อนกับซิมทั้งโลกเลย เป็นคนขี้ขโมยค่ะ จกเข้ามาเลย แล้วก็อันที่สองนะคะ เราจะเลือกว่าให้เขาเนี่ยนอกจากว่าจะขโมยของแล้ว ยังเป็นจอมโจรขโมยหัวใจ ส่วนอันสุดท้ายนะคะ ก็คือว่ามีความเชื่อมั่นในตนเองสูงนะคะ กิจกรรมที่ให้ชอบเลยก็คือชอบการก่อกวนนะคะ แล้วก็ชอบเล่นตลก แล้วก็ชอบออกกำลังกาย เพราะว่าอะไร เราก็ไปขโมยของได้ง่ายค่ะคุณผู้ชม และนี่คือร่างตอนทำงานของคุณโทนี่เขานะคะ เป็นไง มีการพรางหน้า คนจะได้จำไม่ได้ ทาขอบตาด้วย ดูสิ อ่า เราจะให้เขามาอยู่ในเมืองนี้นะคะ เพราะว่าไอสถาปัตยกรรมอะแล้วเดี๋ยวจะให้ไปบ้านเพื่อนบ้านด้วย บ้านเพื่อนบ้านก็น่าจะรวย ดูสิ มีตั้งหลายชั้น ส่วนเรานะคะ ก็จะไปอยู่พื้นที่ว่างเปล่า แล้วก็จะให้เริ่มด้วยเงินศูนย์บาทเหมือนเดิมนะคะ นี่นะคะ ละแวกเพื่อนบ้านของเรา มีบ้านสองชั้นหนึ่งหลังบ้านตรงข้าม บ้านข้างๆก็เป็นสองชั้นนะคะ เอาฝั่งนี้ ว้าย ข้ามสะพานไป เหมือนบ้านจะใหญ่โตนะคุณผู้ชม เงินลบลงไปเหลือศูนย์บาทเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แนะนำตัวอย่างสุภาพไปเลยเพราะว่าเราต้องการรู้จักคนทั้งโลกนะคะ เพื่อที่ว่าจะไปปล้นบ้านเขานั่นเอง นี่คือแผนการของพ่อหนุ่มโทนี่ แนะนำตัวกับซิมสิบคนนะคะ เป้าหมายแรกแล้วก็มีเพื่อนสามคน ถามเรื่องการประเมินค่าทรัพย์สมบัติมันจะเร็วเกินไปไหม และเรารู้ว่าตาคนนี้นะคะ ที่บ้านเขามีเงินแน่นอน เขาอยู่กันหลายคนนะคะ ถ้าเราได้ไปบ้านตาเจเนี่ยก็คือเป็นแฟนของยายจีจี้ซีซั่นหนึ่งนะคะ ถ้าเราได้ไปเราก็จะได้รู้จักกับหลายๆคน แล้วก็จะไปฉกเงินเขามาได้นะคะ ตอนนี้เริ่มต้นด้วยเงินศูนย์บาท มีเก้าอี้อยู่ใกล้ๆริมน้ำให้เราให้เราไปนอนนะคะ แล้วก็มีนี่ไง มีที่หลังบ้านเต็มเลย เออ เธอไม่ต้องห่วง ฉันเลือก ฉันเลือกที่ดีอยู่เหมือนกันนะเนี่ยเจ เข้าโหมดสร้างบ้านกันเลยนะคะ หลังคาฟรี เราได้แล้วผู้ชม ของฟรีนะคะ แล้วใส่หลังคาได้ด้วย แจ่มแมวมากๆ นี่คือที่อยู่ของเรา เรามี เรามีร่มอยู่นะคะ แน่นอนว่าฝนตกไม่เปียก เอ้ย มัน work อยู่เด้อ ว่าบาปขุดบ่อน้ำก็ฟรีนะคะ เรียบร้อย มีบ่อน้ำเป็นของตัวเองด้วย เอาไงอะใครจะต้าน มีอะไรฟรีอีกไหมจ๊ะ ไม่ฟรีแล้วนะคะ ไม่มีอะไรฟรีให้เราแล้ว นี่ก็คือพื้นที่แรกเริ่มของน้อง มีเท่านี้นะคะ อย่างน้อยเราก็ยังมีบ่อน้ำ ไว้ทำไมไม่รู้นะคะ เพื่อความสบายจุย เขากำลังแนะนำตัวกับเพื่อนๆ กันยกใหญ่เลยนะคะ แนะนำตัวอย่างสุภาพกับทุกๆคน สี่คนแล้ว ไหนมาสแกนดู คนไหนท่าทางจะบ้านรวยบ้างนะคะ เดี๋ยวจะวาร์ปไปที่บ้านหลังนั้น ทันทีเลย สนทนาเรื่องที่น่าสนใจตอนนี้เรารู้จักสิบคนแล้ว เอ้ยแปดคนนะคะ ยังไม่ได้เป็นเพื่อนใครสักคนเลย เป็นเพื่อนกับตาหัวฟูนี่ละกัน ส่วนเราก็ดูทำไมผ่องใสขนาดนี้ดูเป็นคนดี เก้าคนแล้วนะ เก้าคนแล้วเดี๋ยวทำไมเราจิ้ม นี่ไงอะ อีกคนนึง สวัสดีครับ เรียบร้อยนะคะ ครบแล้ว สิบคน คนแก่เขาจะมีเงินไหมอะทุกคน ผมกำลังมองหางานอยู่ คุณมีงานไหนที่ เอ่อ แนะนำให้ผมได้บ้างไหม แต่โทนี่ก็เริ่มร่ายมนต์นะคะ เราต้องใจเย็นๆก่อนนะคะ การที่จะไปขโมยของบ้านใครมันไม่ใช่เรื่องง่าย ไปบ้านเจแล้วกัน โทนี่ไปข้ามเมืองเลยนั่งอูเบอร์ คุณพี่ซิ่งหน่อยนะคะ พอดีปวดฉี่เรียบร้อยนะคะ แล้วเรื่องอัศจรรย์ใจก่อน เรื่องอัศจรรย์ใจก่อน เร็ว แล้ว แล้วก็ห้องน้ำอยู่ไสเงียวจะลาด โอ้ อยู่ตรงหน้าประตูพอดีเลย แล้วคุย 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 ฉีดจะแตก ฉีดแตก อย่านะ โอเคทัน เฮ้ย ให้ผ่อนคลายนะคะ คุณผู้ชม ชื่นชมตัวเองซะหน่อย หลงตัวเอง กูนี่มันหล่อจริงๆเลย พระเจ้า หิวว่าทำยังไงดี เราทำอาหารบ้านคนอื่นไม่ได้นะคะ เราอย่าเชียวนะคะ ทานอาหารแสนง่าย ตายแล้ว แล้วเราก็ต้องหา หาที่นอนนะคะ เห็นม้าหิน เออ เขาเรียกอะไรเก้าอี้ไม้หรอก นอนตรงนี้ได้ไหม น่าจะได้เลย เกิดเป็นคนจนนะคะ แต่มี skill การพูดที่ดี เราก็เลยจะ อืม อืม มันล่อตาล่อใจ อันนี้ขโมยได้ นาฬิกาขโมยไม่ได้นะคะ เดี๋ยว ระหว่างที่น้องกำลังกินอยู่ตอนนี้ ไอ้หนุ่ม เดี๋ยวพี่สำรวจให้เองว่ามีอะไรที่เราสามารถขโมยได้บ้าง เจ้าบ้านเขาอยู่นี่เนาะ โปรดระวังโคมไฟของเจ้าให้ดี เออ โอ้ มีโคมไฟเยอะด้วย รูปภาพค่ะ อุ๊ย ชมได้อย่างเดียว นึกว่าจะไอ้นี่ได้ ตกใจ กระเป๋าไม่ได้ กระจกได้บอ ไม่ได้นะคะ ได้แค่โคมไฟ แล้วโคมไฟอันไหนแพงที่สุด หน้าตาเหมือนจะเป็นอันนั้นนะ แพงที่สุดอะ หรือว่าจะเป็นอันนี้ หรือว่าจะเป็นอันนี้ ตายละ ไปสิ ไป ไปนอนไป อย่าคุยกัน ขอร้อง ผมขอโคมไฟหนึ่งอันได้ไหมพี่ ผมขอโคมไฟอันหนึ่ง มาที่นี่คนเดียว มันจะเข้า มันใกล้เกินไปแล้ว อุ้ย ห้องน้ำ ห้องมันทะลุกันคุณผู้ชม ฟึบ หุย หุย มาที่นี่ หุย มันเห็น เห็นปะน่ะ มาที่นี่ <gasps> แปลกๆละ แปลกๆละ อะไรหายไปว่ะ ตรงนี้ อะไรหายไปว่ะ ไม่มีใครรู้นะคะ ไม่มีใครรู้ ต่อเลยได้ไหม อ๋อ มันต้องรอครูดาว ได้ โทนี่ได้รับทักษะกำลังกาย เห็นไหม เพราะฉะนั้นไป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 ออกกำลังกายกับเจ เฮ้ย เขาเขาจะมาด่าเราไหมอ่ะ กูเห็นนะเมื่อกี้มึงทำอะไรอ๋อไม่เห็นไม่เห็น <laughs> เตรียมรับแรงกระแทก นี่คือครั้งแรกของเราเลยนะ ผมเริ่มง่วงนอนแล้วว่ะกับพี่ ขออาบน้ำฟองสบู่ อาบได้ไหมอ่ะ จะโดนเขาด่าไหมอ่ะ รุนนะเนี่ย ไว้ อาบน้ำบ่ได้นะคะ แนะนำตัวอย่างสุภาพแล้วก็ apologize เขานิดนึง คุณพี่หนูขอโทษค่ะ พูดให้กำลังใจ อ่า ตอนนี้มันขึ้นขีดเขียวมาแล้วนะคะทุกคน เอ้ย นี่ไงรู้จักกับเยโซหรือยัง แนะนำตัวอย่างสุภาพ เอ้ยเขาเดินเข้ามาหาเราได้เลย เยโซนี่ชอบเดท โดนกูแน่ กูรู้นะมึงชอบเดทกับผู้ชายไปทั่ว เพราะว่าเป็นเพื่อนของเยจิจี้เองค่ะ รู้นะคะ รู้เลยมอบดอกกุหลาบเลยหนึ่งเปรี้ย แล้วจะพาไปนอนแล้วนะคะ ง่วงนอนบ่ไหวอ่า เยโซ เฮ้ย ฉันรู้ละ โซเราเราเราขอคุยด้วย วันนี้สดใสเหลือเกิน จีบเลยค่ะอีสาวนี่โดนกูแน่ ขอนอนบ้าน ขอนอนบ้านหน่อย ตอนนี้เราง่วงไม่ไหวแล้วนะคะ ไปหยิบกาแฟกินแล้วทุกคน แล้วเตียงของยายโซอ่ะคือเตียงไหนอ่ะ เตียงนี้คือเตียงที่ว่าง ชวนได้ปะล่ะ จุ๊บแรกเลย หรือมันจะเร็วไปกลัวกลัวกลัวโดนตบกลัวโดนตบ อยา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  เลิกคุยเลิกคุย เร็ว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  อุ๊ย เอานี้ดีกว่าไม่พี่สังเกต เร็วเร็ว เร็วเร็ว เฮ้ย จะตามมาปะ จิ๊บเรียบร้อย เรียบร้อยนะคะ ไม่เกิดอะไรขึ้น ไม่เกิดอะไรขึ้นครับทุกคน เรามีกาแฟอยู่ในแก้วด้วยอันหนึ่ง อันนี้ขโมยได้ไหม ยังนะ ยังนะ ใจเย็นๆก่อนขโมยทีวีได้ป่ะมันเล็กๆอ่ะ อ่า ยังนะ แต่เราง่วงไม่ไหวแล้วว่ะทุกคน ไปนอนไป งีบ เรายังอยู่ในบ้านเขาได้นะคะ อ่ะ งีบต่อไปเลยเจ็ดโมงแล้วก็เจ็ดโมงค่ะ ปวดเหี่ยวบ่ไหวแล้ว อย่าเหี่ยวแตกนะ เออ แล้วฉันมางีบในโซฟานี้ได้ไหมอ่ะ โซฟามันดูนุ่มดีอะนอนนอกบ้านมันก็ มันก็ร้อนอะเนาะตอนเช้าแล้ว เอางีบเลยค่ะ แล้วอาบน้ำฝักบัวได้บอ อาบน้ำอยู่แล้วเร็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 ว เฮ้ยเดี๋ยว ก่อนที่เราจะไปอาบน้ำเราควรที่จะ จะ ไม่มีใครอยู่บ้าน มีโซคนเดียวนะคะ มีโซคนเดียวนะคะ แล้วโซก็กำลังแคะขี้หูนะคะ เพราะฉะนั้น อ่า ตอนเที่ยงนะคะ ตอนเที่ยงวันจันทร์ ไม่มีใครอยู่บ้าน ได้ จำไว้นะคะทุกคน อาบน้ำแบบรวดเร็ว อาบน้ำแบบรวดเร็ว อย่าเพิ่ง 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 อาบได้ไหมอะ เยโซจะบึ่งมาหรือเปล่า อาบน้ำได้นะคะทุกคน แล้วก็ขอกินด้วยได้ไหมอะ กินอะไรอะ หมดยังอะ เอาหมดแล้วเหรอ การจีบหญิงเนี่ยมันมีประโยชน์ปรุงอาหารด้วยกันกับโซได้ไหม ได้หรือเปล่า ตายห่าไม่มีตังค์นะคะ ไม่มีตังค์นะคะ ตีสนิทอย่างไว ถ้าเราขอวูฮูได้เราก็จะนอนได้นะคะ มันเป็นแผนที่วางมาแล้ว โซไปงีบ ฟึบ โคมไฟบ้านมึงหมดแน่ กลับบ้านนะคะ เรากลับบ้านมาเพื่อที่จะมาดูว่าของที่เราได้รับมานั้น มันน่าจะอยู่ในไอ้นี่ไง <laughs> ทุกคน มาจ้ะพ่อหนุ่ม หนึ่งร้อยหกสิบห้าบาท ห้าสิบบาท สี่สิบห้าบาท โอเค จริงๆด้วย ไอ้ไฟอันนี้แพงสุดนะคะ แล้วทำยังไง ขายค่ะ สองอันเลย ไม่เก็บไว้ มีกระตังเรียบร้อย การหาเงินนี้มันง่ายอย่างนี้นี่เอง แล้วก็ได้จีบหญิงได้กินข้าวบ้านเขาด้วย มันเป็นสิ่งที่ดี <laughs> ชอบมากเลยเนี่ย นิสัยที่มันไม่ดีอ่ะ ซิมนิสัยไม่ดี ซิมนิสัยดีเล่นมาเยอะละ อุ๊ย เพื่อนโทรมา คำถามแบบด่วนวางแผนที่จะใช้เวลาไปเลย เราจะเป็นเพื่อนที่ดีให้กับเขานะคะ เพราะว่ามันมีเจตนาแอบแฝง ทำให้เกิดศรัทธาต่อเรื่องการขโมยที่หวาดเสียว อย่าเชียวนะ เรามีตังพอซื้อเตียงแล้วนะคะ แต่ว่าทำไมเก็บต้นไม้มาปลูกไม่ได้เลย อยากได้ดอกกุหลาบสัก เออ เฮ้ย ดินมังกรก็โอเค ไม่ใช่โอเคแล้วมันดีเลยสำหรับการเริ่มต้นเกมนะคะ ชอบการทำสวน ก็ชอบไป อุ๊ย อาหารคุณภาพดีนะคะ เปิดกระเป๋าเลยค่ะ ลากลงมาได้ไหม ไม่ได้ โอ้ย หยิบได้แค่หนึ่งจาน ได้ได้ได้ หยิบมาหนึ่งจาน แล้วก็เก็บใส่กระเป๋า อ่อย หยิบใส่กระเป๋าไม่ได้นะคะ หยิบมาหนึ่งจานแล้วน้องก็จะกินเลย เพราะว่าต้องแคนเซิลไม่ให้เขากิน กลับมาที่บ้านของเราแล้วก็ปลูกไอลิ้นมังกรดีกว่า เออ อัพตัดด้วย อย่าลืมการที่เราจะเป็นที่รู้จักได้เราต้องอัพตัด อ่า มีสิบสองผู้ติดตามนะคะ เร็วเหมือนกันนะ แต่ตอนนี้เธอรู้จักคนทั้งโลกหรือยัง คุณผู้หญิงคนนี้ดูหงอยเหงา แนะนำตัวอย่างสุภาพ มานอนบ้านเราไหม บ้านเรามีแต่เพิงหลังคา อุ๊ย ดูรวยนะ ชื่ออะไรอะคะ ลิเบอร์ตี้ ลี เคยเห็นมายากลเปล่า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เกลี้ยกล่อมเขาก่อน พูดให้ศรัทธา บ้านลีอยู่ไหนอะ อยากไปบ้านลีจัง หยอดมกใต้จะดือ แล้วมันนึกกึกกือพังแผลอัศจรรย์ใจไปทุกอย่างเลยนะคะ โซมาแถวนี้ด้วย หรือว่าเราจะชอบผู้หญิงชุดเหลืองวะ โสดบอ โสดจ้า โสดจ้า ทำไมถามอย่างนี้ก็จะจีบไง ก็ต้องเช็คก่อน ถามเรื่องการประเมินค่าสมบัติ เธอคิดว่ามันยังไง โอ้ ดีเหลือเกิน กอดซะเลย ได้รับตังค์ไหม เอาไม่ได้หรอ เมื่อกี้มัน แล้วเมื่อกี้มันคืออะไรอะ นี่ อีกทีนึง เอ๊ะ เหมือนเขาจะชอบนะที่เราก่อกวนเขาอะ แล้วขอตังค์ยังไงอะ
สำหรับวันนี้มีเพียงเท่านี้ หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe จะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆของเรา และแสดงความคิดเห็นอย่างมีอารยะ แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ